ภาษาจีนพื้นฐาน คำศัพท์ อาหารชนิดเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อหมู จูโล่ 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 เนื้อไก่ จีโล่ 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 เนื้อวัว เหนียวโล่ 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 ปลา หยู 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 เนื้อแกะ หยางโล่ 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 ไข่ไก่ จีตัน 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 ไข่เป็ด ยาตัน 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 ไส้กรอก เซียงฉาง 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 ลูกชิ้น โล่หวาน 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 เนื้อเป็ด ยาโล่ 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 กุ้ง เซีย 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 หรือเราจะเรียกว่าเซียจืเซียจืเซียจืก็ได้นะคะ แฮม โหถวย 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 ปู ผางเสี่ย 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 หมูสามชั้น อู่หัวโล่ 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 ส่วนต่างๆของเนื้อหมูเนี่ยไปได้ทำคลิปไว้ต่างหากนะคะ ไปหาดูได้นะ เนื้อจระเข้ เออหยูโล่ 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 ปลาหมึก โยวหยู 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 กุ้งมังกร หลงเซีย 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 ปลาเก๋า 石斑鱼石斑鱼石斑鱼 ปลากระพง หลูหยู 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 ปลาจาระเม็ด ไปช่างหยู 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 ปลาทู ชิงหยู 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 ปลาแซลมอน กุ้ยหยู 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 ปลาทูน่า จินเซียงหยู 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 ปลาไหล มีทั้งปลาไหลน้ำจืดแล้วก็ปลาไหลทะเลนะคะ ในไต้หวันเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นปลาไหลในทะเลนะคะหมันหยู หมันหยู หมันหยู หอยตลับ หอยที่เขาเอามาทำเป็นน้ำซุปนะคะ เก๋อลี่ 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 หอยลาย ไหกว้าจื่อ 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 หอยเชลล์ 扇贝扇贝扇贝 หอยนางรม เซิงเหา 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 หอยแมลงภู่ 青口贝青口贝青口贝 ไข่นก เหนียวตั้น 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 หอยทาก กัวหนิว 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 สำหรับสัตว์ต่างๆที่มนุษย์นำมาเป็นอาหารเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เท่าที่ไปนึกออกก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับอาหาร ชื่อไหนเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเปจะมาตอบคอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ